สวัสดีค่ะ เซลไอเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับรถเก๋งซีดานรุ่นยอดนิยมนะคะ เครื่องอึดนะคะ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยโฉมหน้านะคะ จะมาในโฉมของ Minor Change แล้วนะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟแบบ Multi Reflector นั่นเองค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้าก็จะมาในโทนสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะ จะมาในโทนของสีดำเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมแอร์แบ็คคู่หน้า สอง ตัวนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์นะคะ สามารถหมุนปรับได้ตรงนี้เลยค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด สปีดนั่นเองนะคะ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ภายในบอกได้เลยว่าใหม่มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเซ็นฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะคะ มีการตรวจเช็ครถก่อนออกรถให้อีกด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องไอเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือว่าจะเข้ามาชมรถทดลองขับได้ที่เพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ยราคาเบาผ่อนเบาๆมากๆเลยนะคะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ